สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยโคบาลเมืองร้อยเกิน OFFICIAL นะครับ วันนี้ก็มาพูดเกี่ยวกับข่าว การนำเข้าหมูเถื่อนนะครับ เขาบอกว่ามีการพาดพิงถึงนักการเมืองรายใหญ่นะครับ ศึกแฉหมูเถื่อนลากการเมืองคลิปลับนะครับ ตายเดี่ยวหรือตายหมู่นะครับ ในรอบนี้ สถานการณ์ลักลอบค้าหมูเถื่อนกำลังถูกเปิดโปงนะครับ เงื่อนงำหลังจากแฉขบวนการที่ตัวละครเชื่อมโยงกับนักการเมืองในรัฐบาลนี้เองนะครับ จึงต้องจับตาว่าการแฉของบรรดาผู้ถูกพาดพิง จะจบแบบตัดตอนหรือตายเดี่ยวนะครับ หรือลากกันออกมาตายหมู่นะครับ เป็นอีกปมฉาวใหญ่นะครับ การลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนที่บานปลายนะครับ ขยายวงไปหลายวงการนะครับนำไปสู่คำสั่งเข้มจากนายกรัฐมนตรีนะครับ นายเศรษฐาทวีสินนะครับ ให้บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งตำรวจกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกระทรวงยุติธรรมดำเนินการแก้ไขปราบปรามปัญหานี้อย่างเร่งด่วน ตอนนี้นะครับคุณเศรษฐานะครับได้กำชับให้ตรวจสอบอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความล่าช้า เพราะกังวลว่าจะมีการโยกย้ายถ่ายเททรัพย์สินไปใช้ในการกระทำความผิดซ้ำนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวนี้รัฐบาลก็มีนโยบายที่ปราบปรามหมูเถื่อนนะครับ อาจจะเป็นเนื้อเถื่อนชนิดอื่นนะครับ เนื้อวัวหรืออะไรต่างๆแต่ที่เป็นข่าวนะขณะนี้ก็คือในเรื่องของหมูเถื่อน แล้วก็มีความเกี่ยวเนื่องเมื่อสาวไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีการพาดพิงถึงนักการเมืองในรัฐบาลชุดนี้เป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ มีภารกิจที่ต้องทำหลายอย่างนะครับ แต่ว่ากระทรวงเกษตรกรก็พยายามเร่งด่วนให้เร็วที่สุดนะครับคำยืนยันจากนายกเศรษฐาในเรื่องนี้นะครับ พร้อมย้ำล่าสุด 5 ธันวาว่าต้องขยายผลให้ถึงรายใหญ่ให้ได้ ซึ่งรายใหญ่นี้เราคงต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ ว่ารายใหญ่นะครับที่เป็นเบื้องหลังในขบวนการเกี่ยวกับหมูเถื่อนนั้นมาจากไหนนะครับ แล้วมีที่ไปที่มาอย่างไร และขบวนการนั้นเชื่อมโยงไปกี่กลุ่มนะครับ ประเด็นดังกล่าวถูกเพ่งเล็งไปถึงนักการเมืองใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังกระบวนการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนเข้าประเทศนะครับ แล้วก็มีล่าสุดนะครับมีคลิปลับนะครับ ถูกปล่อยออกสู่สาธารณะ โดยเป็นการพูดคุยระหว่างนายทอกับนายทอ ถึงกรณีการจ่ายค่าบริหารจัดการเป็นจำนวนถึง 10 กิโลโดยสาระสำคัญในคลิปลับนะครับ กล่าวว่านะครับโดยเริ่มบทสนทนาโดยนายทอพูดแกมขอร้องให้อธิบดีกรมปศุสัตว์ปล่อยตู้คอนเทนเนอร์จำนวน 36จำนวน 38 ตู้ที่ถูกอายัดไว้ โดยกล่าวอ้างว่าตู้ดังกล่าวเป็นของบริษัทของนายสอ โดยเจ้าของบริษัทชื่อย่อนายบอ อ้างว่าดำเนินการอย่างถูกต้อง โดยจะส่งตู้คอนเทนเนอร์ดังกล่าวที่สำแดงสินค้าเป็นเนื้อหมู ปลายทางสินค้าอยู่ที่ลาว มีผู้รับ และมีเอกสารการส่งออกที่ถูกต้อง แต่กลับโดนกลั่นแกล้งอายัดไว้ จึงขอให้ช่วยเหลือ และมีค่าบริหารจัดการให้ 10 กิโล ในแวดวงการเมืองย่อมทราบดีเลยนะครับ ว่าความหมายการให้ 10 กิโลย่อมหมายถึงเม็ดเงินโดยปัจจุบันตกอยู่ที่ 1 กิโลเท่ากับ 1 ล้านบาทเลยทีเดียว ครับ หลังจากคลิปลับ ถูกเผยแพร่ไม่นานนะครับ นักข่าวต่างเฮโลไปที่ประชุมครม.สัญจร ครั้งแรกของรัฐบาลเศรษฐาพร้อมใจกับจ่อไมค์สัมภาษณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หนึ่งในรัฐมนตรีที่ถูกสั่งการให้ปราบปรามหมูเถื่อนอย่างเร่งด่วน โดยมีผู้กองธรรมนัสตอบด้วยท่าทีจริงจังว่า เอาตามความเป็นจริงไหมล่ะ รู้แล้วว่าเสียงใคร ตัวยอทอเป็นนักแฉและนักช่วยเหลือสังคมประมาณนั้นและก็กำลังตรวจสอบอยู่ สืบไปสืบมาหวยไปออกที่ไทยกรพลสุวรรณสมาชิกคณะหลอมรวมประชาชนหนึ่งในนักร้องโต้ โผหลัก ที่ยื่นเรื่องต่อ กมธ.เกษตรและสหกรณ์ของสภาผู้แทนราษฎรให้ช่วยแก้ไขปัญหาหมูเถื่อน โดยเฉพาะกรณีการฝังกลบทำลายหมูเถื่อนจำนวนถึง 4,500 ตัน ที่ส่อมีพิรุธพร้อมกับโฟกัสไปที่การทำงานของ อธิบดีกรมปศุสัตว์คนปัจจุบัน เห็นไหมนะครับว่ามีที่ไปที่มาอย่างไรนะครับตอนนี้เริ่ม เห็นเรื่องได้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ โดยล่าสุดนะครับนายไทยกรพลสุวรรณนะครับออกมาชี้แจง กรณีมีคลิปเสียงดังกล่าวยืนยันว่านายทอคือตัวเองจริง ส่วนนายทอคือที่ปรึกษาทางกฎหมายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยภายหลังเกิดเรื่องนี้ได้ขอความเป็นธรรมไปยังรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คือนายชัยยาพรหมมาแล้วท่าทีไทยกรยังส่ง สารท้ารบไปยังผู้กองธรรมนัสโดยระบุว่าขอฟังข้อเท็จจริงไม่ต้องตั้งคณะกรรมการตรวจสอบหาข้อมูลให้โทรถามตนได้ว่าเรื่องเป็นอย่างไรทำไมไม่ทำต่อทำไมยกเลิกไม่เอาทำไมไม่ดำเนินการต่อทำไมเลือกวิธีการขอความเป็นธรรมกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นี่คือข้อเท็จจริงทั้งหมดจึงไม่อยากให้สื่อนำข้อมูลผิดนะครับไม่ใช่ว่าคลิปเสียงพาดหัว10 กิโลเคลียร์หมูเถื่อนเรื่องเคลียร์ปัญหาถูกต้องตามกฎหมายแต่ถูกกลั่นแกล้ง สำหรับนายทอที่ปรึกษาทางกฎหมายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนหน้านี้เคยเดินทางไปพร้อมกับอธิบดีกรมปศุสัตว์เพื่อแจ้งความเอาเรื่องเพจดังหมิ่นประมาทผู้กองธรรมนัสมาก่อนหน้านี้แล้ว เมื่อปะติดปะต่อจิ๊กซอว์ของเรื่องนี้เบื้องต้นพบว่ามีตัวละครทางการเมืองที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้อย่างน้อย 3 คนด้วยกันคือ 1. ไทกร พลสุวรรณที่เดินหน้ายื่นเรื่องร้องเรียนปราบปรามหมูเถื่อน แต่กลับถูกแฉประเด็นคลิปลับประสานงานเคลียร์เรื่องอายัดตู้คอนเทนเนอร์ 2. นายทอที่ปรึกษาทางกฎหมายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และ 3. นายชัยยาพรหมมา รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากพรรคเพื่อไทย ซึ่งเคยมีปัญหากับธรรมนัสในการแบ่งงานภายในกระทรวงโดยเฉพาะกรมปศุสัตว์มาก่อนหน้านี้ ไม่นับกรณีที่ครม.นะครับสั่งเด้งฟ้าผ่านะครับคุณสุริยาสิงหกมลพ้นเก้าอี้อธิบดีกรมสอบสวนพิเศษหรือ DSI ไปนั่งรองปลัดกระทรวงยุติธรรมโดยถูกเชื่อมโยงว่าอาจเกี่ยวข้องกับการเข้าตรวจค้นเครือข่ายนายทุนลักลอบค้าหมูเถื่อนหรือไม่ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ DSI ได้รายงานการสอบสวนเรื่องลักลอบค้าหมูเถื่อนต่อนายเศรษฐาทวีสินโดยเป็นเรื่องจากกรมศุลกากรจำนวน161ตู้แบ่งผู้กระทำความผิด3กลุ่มคือ 1. บริษัทนำเข้าแจ้งข้อกล่าวหาและจับกุมไปแล้ว6ราย 2. กลุ่มนายทุนที่สั่งนำเข้าหมูเถื่อนนะครับจากเข้ามาสู่ราชอาณาจักรออกหมายจับไปแล้ว2บริษัทโดยผู้ต้องหาหลบหนีไปต่างประเทศ 3. กลุ่มดูแลห้องเย็นที่กระจายนำหมูเถื่อนไปแช่แข็ง จะเห็นได้ว่าตัวละครเริ่มถูกเปิดชื่อออกมาหน้าฉากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยที่ขณะที่นายกเศรษฐายืนยันสั่งการให้กระทรวงยุติธรรมดำเนินการปราบปรามอย่างเข้มงวดในตอนนี้ สถานการณ์การลักลอบค้าหมูเถื่อนกำลังถูกเปิดโปงนะครับตอนนี้หลังจากขบวนการที่ตัวละครเชื่อมโยงกับนักการเมืองในรัฐบาลจึงต้องจับตาว่าการแฉของบรรดาผู้ถูกพาดพิงจะจบแบบตัดตอนหรือตายเดี่ยวหรือลากกันออกมาตายหมู่และไม่พ้นกลายเป็นเหยื่อฝ่ายค้านฝ่ายแค้นที่กระเทือนทางรัฐบาลเห็นไหมนะครับว่าตอนนี้ก็เริ่มเข้มข้นแล้วนะครับมีการที่จะสาวนะครับไปยังผู้บงการใหญ่อยู่จึงเป็นไปได้ว่าในเร็วๆนี้เราจะรู้ตัวผู้กระทำความผิดนะครับว่าคนที่นำหมูเถื่อนเข้าสู่ราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ทำให้การตลาดนะครับอาหารในเรื่องของเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับทำให้ตลาดกลไกตลาดของเราผิดเพี้ยนไปหมดนะครับแล้วก็ทำให้เกษตรกรเดือดร้อนเร็วๆนี้ก็น่าจะคลี่คลายลงนะครับฝากติดตามช่องโคบาลเมืองร้อยเกิน Official ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ